สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่ออาจจะคุ้นหูชาวพุทธเรามากๆเลยนะครับ
ค่ะ เรื่องปัจฉิมทาน
ใช่ครับ อาหารมื้อสุดท้ายของพระพุทธเจ้า แต่ในความคุ้นเคยนี้แหละครับ มันมีคำถามข้อใหญ่มากๆซ่อนอยู่
คำถามที่ว่าทำไมพระพุทธเจ้าผู้ที่น่าจะรู้ทุกสิ่งเนี่ย ถึงได้เลือกเสวยสุกรมัทวะ
ทั้งที่รู้ว่ามันจะนำมาซึ่งอาการประชวรครั้งสุดท้าย
ใช่ค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุเหรอ หรือว่าเป็นเจตนาธรรมครั้งสุดท้ายกันแน่
อืม วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องนี้ให้ถึงแก่นเลยครับ โดยจะใช้ข้อมูลหลักๆ จากมหาปรินิพพานสูตรเลย แล้วก็ดูการตีความต่าง
เพื่อจะหาความหมายที่มันลึกกว่าแค่บันทึกทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นบทเรียนที่พระองค์ทรงใช้เอ่อใช้พระวรกายของท่านเอง สอนเราเป็นครั้งสุดท้ายเลย
ๆ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่จุดที่ผมว่างงที่สุดก่อนเลย
ค่ะ
ตกลงว่าสุกรมัทวะเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ครับ
อืม นั่นสิคะ คือในพระไตรปิฎกเนี่ยบอกว่าเป็นอาหารที่ปรุงด้วยเห็ดชนิดหนึ่ง แต่คำแปลมันก็หลากหลายมากเลยนะ
ใช่ครับ ผมเคยได้ยินตั้งแต่เนื้อหมูอ่อน
ใช่ค่ะ เนื้อหมูอ่อนไปจนถึงเห็ดมีพิษเลยก็มี
ความจริงคือเราเราไม่รู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้แน่ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ความไม่แน่ชัดเนี่ยค่ะ ที่มันน่าสนใจ
อ๋อ มันเปิดช่องให้เราต้องคิดต่อ
ใช่เลยค่ะ ในขณะที่ฝ่ายเถรวาทก็จะมองว่าเป็นเห็ดหรือเนื้ออะไรไป แต่ฝ่ายมหายานเนี่ยเขามีการตีความที่แบบพลิกมุมไปเลย
พลิกมุมยังไงครับ
เขามองว่าสุกรมัทวะอาจจะไม่ใช่แค่อาหาร แต่อาจจะเป็นยาที่ปรุงขึ้นเป็นพิเศษ
ยาเหรอครับโอ้ยอันนี้น่าสนใจมาก ทำไมทำไมถึงคิดไปทางนั้นได้ล่ะครับ
เพราะว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆในพระสูตรที่ชวนให้คิดตามนะคะ อย่างแรกเลยนะ พระพุทธองค์ตรัสชัดเจนเลยว่าสุกรมัทวะเป็นของที่ย่อยยาก
ครับย่อยยาก
แล้วก็สั่งแบบเด็ดขาดเลยนะคะ ว่าห้ามให้ภิกษุรูปอื่นฉันเด็ดขาด
ให้เอาไปฝังดิน
ใช่ค่ะ ให้เอาไปฝังดินทิ้งเสีย ลักษณะแบบนี้มันไม่เหมือนอาหารทั่วไปเลยเนาะ
จริงด้วย อาหารทั่วไปเราจะแบ่งปันกัน
ค่ะ แต่นี่มันคล้ายกับเหมือนยาที่ปรุงขึ้นมาเพื่อคนคนเดียว เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างโดยเฉพาะเลย
พอพูดแบบนี้แล้วภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะ คำสั่งให้ฝังนี่มันมันทรงพลังมากนะครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับจะบอกว่า สิ่งนี้ถูกเตรียมมาเพื่อตถาคตเท่านั้น ภารกิจของมันจบแล้ว ห้ามใครแตะต้องอีก
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็เลยยิ่งทำให้คำถามสำคัญที่เราคุยกันตอนแรกมันชัดขึ้นไปอีก
ถ้าท่านรู้ว่ามันย่อยยาก หรืออาจจะเป็นอันตราย แล้วทำไมท่านถึงเสวย
นั่นแหละค่ะ มันเลยเปลี่ยนคำถามจากท่านพลาดหรือเปล่าไปเป็น ท่านตั้งใจจะทำอะไรกันแน่
หรือว่าการเสวยครั้งนี้มันเชื่อมโยงกับการสอนครั้งสุดท้ายของท่าน
อาจจะอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ลองลองคิดดูเล่นๆนะคะว่าถ้าวันนั้นพระองค์ไม่เสวยสุกรมัทวะ
ครับ
ธรรมบทที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งของโลก อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้
โห ขนลุกเลยครับ งั้นเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เราลองย้อนกลับไปดูเหตุการณ์วันนั้นกันแบบช็อตต่อช็อตเลยดีกว่า ตามที่บันทึกไว้ในมหาปรินิพพานสูตร
ได้เลยค่ะ
หลังจากที่พระองค์เสด็จไปถึงเมืองปาวา ก็ได้ไปประทับที่สวนมะม่วงของนายจุนทะ ซึ่งเป็นช่างทอง
ค่ะ นายจุนทะก็ดีใจมากเลย รีบมานิมนต์ท่านกับพระภิกษุไปฉันอาหารที่บ้านในวันรุ่งขึ้น
ในพระสูตรบรรยายไว้ละเอียดเลยนะ ว่านายจุนทะเตรียมอาหารอย่างดีเลิศประณีตมาก
แล้วก็มีสุกลมัทวะเป็นอันมากเตรียมไว้ พอถึงเวลาพระพุทธองค์ก็เสด็จไปพร้อมกับภิกษุสงฆ์
และตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเลย พระองค์ตรัสกับนายจุนทะว่า
จุนทะ ท่านจงถวายเราด้วยสุกลมัทวะที่เตรียมไว้ ส่วนภิกษุสงฆ์ให้ถวายด้วยอาหารอย่างอื่น
คือเจาะจงเลยว่าอันนี้สำหรับเราคนเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรัสประโยคสำคัญที่เราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้
ครับ
ว่าจุนทะ สุกลมัทวะที่เหลือทั้งหมดน่ะ ท่านจงเอาไปฝังเสียในหลุม
แล้วท่านให้เหตุผลด้วยนะ
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าเพราะเราไม่เห็นใครในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นเทวดามารหรือพรหมที่จะฉันสิ่งนี้แล้วย่อยได้นอกจากตถาคต
อื้อหือคำพูดนี้มันชัดมากว่าสิ่งนี้มีคุณสมบัติที่พิเศษจริงๆ
พิเศษมากๆค่ะ
แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ หลังจากเกิดอาการประชวรหนักลงพระโลหิตอย่างรุนแรง สิ่งแรก ๆ ที่ท่านทำคืออะไรทราบไหมครับ
ท่านเรียกพระอานนท์มา
ใช่ แล้วบอกให้ไปแจ้งนายจุนทะว่า
อย่าได้รู้สึกผิด
อย่าได้ร้อนใจเด็ดขาดนะ
ท่านถึงก็เปรียบเทียบเลยว่า บิณฑบาตสองครั้งในชีวิตของท่านเนี่ยมีอานิสงส์เท่ากัน
อืม คือมื้อที่นางสุชาดาถวายก่อนตรัสรู้
กับมื้อที่นายจุนทะถวายก่อนปรินิพพาน
การพูดแบบนี้มันเหมือนเป็นการ เอ่อ ปิดเรื่องราวของท่านอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
ค่ะ เหมือนจุดเริ่มต้นกับจุดจบ
ใช่ครับ เริ่มต้นด้วยอาหารมื้อหนึ่ง และจบลงด้วยอาหารอีกมื้อหนึ่ง
การที่ท่านรีบปลอบใจนายจุนทะขนาดนี้ แสดงว่าท่านมองการไกลมากเลยนะ ว่าคนรุ่นหลังจะต้อง
ต้องถกเถียงกันเรื่องนี้แน่
ใช่ค่ะ แล้วอาจจะไปโทษนายจุนทะ ท่านเลยปกป้องนายจุนทะไว้ก่อนเลย แล้วในขณะเดียวกันก็ยกระดับอาหารมื้อนี้ให้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก
ๆ ไม่ใช่แค่อาหารที่ทำให้ป่วยธรรมดา
ๆ ไม่ใช่เลยค่ะ
พอเราเห็นเหตุการณ์จากพระสูตรแล้ว ทีนี้ลองมาดูการตีความของคัมภีร์รุ่นหลังๆ อย่างอรรถกถากันบ้าง
ค่ะ ซึ่งก็จะพยายามอธิบายให้ชัดขึ้นว่า สุกรมัทวะคืออะไร
ในอรรถกถาซึ่งเป็นคัมภีร์ที่อธิบายขยายความพระไตรปิฎกอีกที ก็จะให้คำอธิบายที่เราคุ้นๆกัน
ว่า สุกรมัทวะคือเห็ดชนิดหนึ่งที่เกิดในที่ที่หมูไปคุ้ยเขี่ย
อ่า ซึ่งก็เป็นที่มาของความเชื่อส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ แต่คำถามก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วทำไมเห็ดชนิดนี้ถึงมีปัญหาล่ะ
ผมว่าบางทีคำว่าพิษที่เราใช้กัน อาจจะไม่ใช่ความหมายตรงตัวแบบไซยาไนด์หรือสารหนูอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มีการตีความว่าพิษในที่นี้อาจจะหมายถึงของแสลง
อ๋อ
หรืออาหารที่ไม่เหมาะกับสภาวะร่างกายของท่านในตอนนั้นมากกว่า
จริงด้วย อย่าลืมว่าตอนนั้นพระองค์อายุ แปดสิบ พรรษาแล้วนะ ถ้ามองแบบนี้ ก็แปลว่าท่านเสวยโดยที่รู้ทุกอย่าง ไม่ใช่เพราะไม่รู้
แต่เพราะท่านเห็นแล้วว่ามันสอดคล้องกับเหตุปัจจัยที่กำลังจะเกิดขึ้น
คือการดับขันธ์ปรินิพพาน
ใช่เลยค่ะ การเสวยครั้งนี้จึงอาจจะไม่ใช่เพื่อบำรุงรักษาร่างกาย แต่อาจเป็นไปเพื่อทำให้เหตุปัจจัยแห่งธรรมสมบูรณ์
เพราะว่าการตัดสินใจที่จะปรินิพพานน่ะท่านตัดสินใจไว้ล่วงหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ ตั้งสามเดือน ตอนที่ท่านปลงอายุสังขาร
ดังนั้นอาหารมื้อนี้จึงเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย
ที่ทำให้กระบวนการนั้นเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด
ซึ่งมันก็นำเราไปสู่ข้อสรุปที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดว่า พระองค์ทรงเลือกที่จะเสวยสิ่งนี้
โดยมีเจตนาที่จะแสดงธรรมครั้งสุดท้ายผ่านร่างกายของท่านเอง
และนี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันถูกยกระดับขึ้นเลยนะ จากแค่บันทึกเหตุการณ์
ไปสู่การเป็นธรรมเทศนาบทสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุด
คำถามที่ต้องถามต่อก็คือทำไมพระองค์ไม่ใช้อิทธิฤทธิ์เพื่อระงับอาการป่วยล่ะครับ ในเมื่อท่านสามารถทำได้
นั่นสิคะ ในพระสูตรมีพูดถึงอิทธิฤทธิ์ของพระองค์และพระสาวกอยู่หลายครั้งเลย
แต่ในครั้งสำคัญที่สุดนี้ ท่านกลับปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ
ทำไมกันนะ
ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพใหญ่ของคำสอนทั้งหมด จะเห็นคำตอบที่ชัดเจนเลยครับ
ท่านกำลังต้องการจะสอนสัจธรรมข้อที่สำคัญที่สุด
ให้เหล่าสาวกได้เห็นกับตาตัวเอง
นั่นคือความจริงเรื่องความไม่เที่ยง ความเสื่อมสลายของร่างกายหรืออนิจจัง
โห พอคิดแบบนี้แล้ว สุกรมัทวะเลยกลายเป็นอุบายธรรม
เป็นเครื่องมือสอนธรรมะที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลย
เพื่อจะบอกว่าดูสิ แม้แต่ร่างกายของตถาคต ซึ่งเป็นกายของมหาบุรุษก็ยังต้องอยู่ใต้กฎเดียวกันนี้
หนีความแก่ความเจ็บความตายไปไม่พ้น
อืม มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองเลยว่า พิษที่แท้จริงมันอยู่ในอาหารมื้อนั้น
หรือมันอยู่ในอวิชชา คือความไม่รู้ในใจเราเอง
ที่ไม่อยากยอมรับความจริงว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง ต้องเจ็บป่วยและต้องตาย
พระองค์เลยเปลี่ยนช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ให้กลายเป็นการสอนธรรมะแบบสดๆเลย
ท่านแสดงให้เห็นว่าการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดทางกายอย่างแสนสาหัสนั้นทำได้อย่างไร
ท่านทำด้วยความสงบ ด้วยสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ที่สุด ไม่ได้คร่ำครวญหรือพยายามฝืนธรรมชาติเลยแม้แต่น้อย
มีอีกเรื่องที่น่าประทับใจมากนะครับ คือหลังจากเกิดอาการป่วยหนักขนาดนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านไม่ได้หยุดอยู่เฉยๆนะ ท่านยังคงมีความพยายามอย่างสูงที่จะเดินทางต่อไปยังเมืองกุสินารา
ซึ่งก็ไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆเลยนะ
ไม่ใกล้เลยครับ ระหว่างทางยังทรงหยุดพัก แสดงธรรมโปรดคนอื่นด้วย
แล้วก็ยังต้องอดทนกับความเหนื่อยความกระหายน้ำ
มันคือการแสดงให้เห็นถึงพลังของสติที่อยู่เหนือความเจ็บปวดของร่างกายอย่างแท้จริง
จนกระทั่งไปถึงป่าไม้สาละที่เมืองกุสินารา ที่นั่นเองที่ท่านได้นอนลงเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็ให้โอวาทครั้งสุดท้ายหรือที่เราเรียกว่าปัจฉิมโอวาท
วิยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ที่เราคุ้นกันดีว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด
คำสอนนี้เมื่อเราฟังโดยที่นึกถึงเหตุการณ์เสวยสุกรมัทวะที่เพิ่งเกิดขึ้น โอ้โห มันทรงพลังขึ้นมาคนละเรื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่เป็นสัจธรรมที่ท่านพิสูจน์ให้ดูด้วยร่างกายของท่านเอง ในวินาทีนั้นเลย และการที่ท่านยังคงมีสติสมบูรณ์พร้อมในการสอนธรรม คือตัวอย่างสูงสุดของความไม่ประมาทนั่นเองค่ะ
สิ่งที่เราได้เห็นจากการเจาะลึกเรื่องราวนี้ ก็คือการเสวยสุกรมัทวะไม่ใช่ความผิดพลาด
ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือธรรมบทสุดท้ายที่ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบ
พระองค์ทรงใช้ร่างกายของท่านเป็นเหมือนกระดานดำแผ่นสุดท้าย เพื่อสอนสัจธรรมเรื่องความไม่เที่ยง
การตัดสินใจที่จะปรินิพพานนั้นเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนานแล้ว อาหารมื้อสุดท้ายเป็นเพียงเงื่อนไขที่ทำให้กระบวนการนั้นสมบูรณ์ตามธรรมชาติ
และในเวลาเดียวกันก็กลายเป็นการแสดงให้เห็นถึงการมีสติอยู่เหนือความเจ็บปวดทางกายได้อย่างน่าทึ่งที่สุด
ปัจฉิมโอวาทของท่านก็เลยไม่ได้เป็นแค่คำสอน แต่เป็นภาพจริงที่ทุกคนได้เห็นในวันนั้น
และนี่อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ บางทีคำถามที่สำคัญอาจจะไม่ใช่ว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงเสวยอาหารมื้อนั้น
แต่อาจจะเป็นแล้วเราล่ะ จะรับมือกับพิษแห่งความไม่เที่ยงในชีวิตของเราเองได้อย่างไร
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย การสูญเสีย หรือความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน
เราจะรับมือด้วยสติและความเข้าใจแบบเดียวกันนั้นได้อย่างไร
เพราะนี่อาจจะเป็นบทเรียนที่แท้จริงจากอาหารมื้อสุดท้ายของพระพุทธองค์ก็ได้ครับ
สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ พระองค์ไม่เพียงแต่แสดงธรรมด้วยพระโอษฐ์แต่ทรงแสดงด้วยการดำรงอยู่และการดับขันของพระองค์เอง
ครับ
ให้เราได้เห็นความจริงข้อนี้อย่างแจ่มแจ้งด้วยตาของเราเอง และคำสอนสุดท้ายที่ว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ก็ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่เป็นบทสรุปของสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงให้เห็นด้วยชีวิตของพระองค์เองตลอดสามเดือนสุดท้ายนั้น
และการที่พระองค์ตรัสให้พระอานนท์ไปปลอบนายจุนทะว่าอย่าได้เดือดร้อนใจ แถมยังเปรียบเทียบว่าบิณฑบาตของเขามีอานิสงส์เท่ากับของนางสุชาดาก่อนตรัสรู้ นั่นก็เพื่อจะย้ำว่านายจุนทะไม่ใช่ต้นเหตุใช่ไหมครับ
ค่ะ เช่นนั้นเป็นการยืนยันว่าการเสวยภัตตาหารมื้อนี้เป็นไปโดยเจตนาของพระองค์เอง และเพื่อให้เหตุแห่งธรรมสมบูรณ์ค่ะ
อืม
การเปรียบเทียบกับนางสุชาดายังเป็นสัญลักษณ์ที่งดงามของจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดของธรรมจักรที่พระองค์ทรงหมุนไปอย่างสมบูรณ์แล้วอีกด้วยค่ะ
พอเราเข้าใจทั้งหมดนี้แล้ว มุมมองที่มีต่อสุกรมัทวะเนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ
เปลี่ยนไปเลยค่ะ
มันไม่ใช่อาหารพิษในความหมายที่เราเข้าใจกันทั่วๆไปอีกต่อไป แต่แท้จริงแล้วมันคือธรรมะมื้อสุดท้ายที่พระพุทธองค์ทรงเลือกรับไว้
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงเปลี่ยนความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวสำหรับคนทั่วไป ให้กลายเป็นอมตะธรรม
อมตะธรรม
คือบทเรียนเรื่องความจริงของชีวิตที่ทำให้ผู้ที่เข้าใจมองเห็นความอมตะแห่งพระธรรม แทนที่จะเห็นเพียงการดับขันของพระพุทธเจ้า
ถ้าอย่างนั้นการที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวเบื้องหลังการตัดสินพระทัยของพระองค์ มันสอนอะไรเราในชีวิตประจำวันได้บ้างครับ ถ้าเราไม่รู้ไม่สนใจเรื่องนี้เลย ชีวิตของเราจะพลาดอะไรไป
เราอาจจะพลาดโอกาสที่จะเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดของคำว่า ความไม่ประมาทค่ะ
อืม ความไม่ประมาท
พระพระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่า แม้แต่ลมหายใจสุดท้ายก็ยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างประโยชน์และสอนธรรมได้ ชีวิตของเราทุกคนก็เหมือนกัน มันมีวันที่ต้องเสื่อมสลายไป
ครับ
การตระหนักรู้ความจริงข้อนี้ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัว แต่เพื่อให้เราใช้ทุกขณะของชีวิตอย่างมีคุณค่าที่สุด ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เหมือนที่พระองค์ทรงทำเป็นแบบอย่างจนถึงวาระสุดท้าย
เป็นบทสรุปที่ส่งพลังมากครับ สุดท้ายนี้อยากจะให้ช่วยกล่าวถึงพุทธพจน์บทสำคัญที่เป็นปัจฉิโมอวาทอีกครั้ง เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับเราทุกคนครับ
ได้ค่ะ ขอฝากเป็ดฉิมวาทของพระพุทธองค์ไว้ให้ทุกท่านได้พิจารณา หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโว วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ
ครับ
แปลความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ